สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับช่องทีมงานพวกนางโง่นะครับ ตอนนี้เทเลอร์ของเราก็ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาค้น สอบถามกันเข้ามาว่าวางเหล็ก ตัว นี้ห่างกันประมาณขนาดไหน เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูเลยนะครับวันนี้
เอ้ยกี่เลยละ
นี่นะครับพวกผมของผมใช้
rồi lâm mày
ห่างกันประมาณเจ็ดสิบครับแต่เราต้องดู
làm cái mẹ
ตามยาความยาวของรถด้วยนะครับ เราต้องแบ่งให้ได้กึ่งกลางกึ่งกลางแบ่งกันนะครับ
អានឹងស៊ីដល់ពី
นี่อันนี้ก็เจ็ดสิบ ของผมยาวสามเมตรสามสิบเลยแบ่งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การวาง เหล็กตัวนี้เราก็วางให้ตรงกับบานพับตัวนี้นะครับ แล้วเราค่อยมา
Trả lượng
ไม่ใช่การคิดไม่
เดี๋ยวเรา ค่อยมาใส่
เยอะเหมือนกันมีแกแกทมยมเราเนาะ
เพน ปูเพนที่หลังนะครับของพวกผม
บ่ได้ด้วย โอ้ยหนักเลย
นี่ช่างเรา
นะอันนี้
ชิลมากครับวันนี้
Ừ. Cái tôi trái nước nó ra đây
ลิขสิทธิ์แล้วไฟฟ้า
นี่ วันนี้ลูกมือช่างตะ
ใส่ร้อน
ใส่รับประจำ
นี่อยู่ แล้วก็ เหล็กด้านข้างครับนี่พวกผมทำแบบนี้เอานะครับ เพื่อไม่ให้ ไอตอนเราปูมันไม่จะได้ไม่ ลงมาในซุ้ม พวกผมไม่ต้องบากอันนี้เข้าไปนะครับ จะได้เป็นเรียบๆเลย นี่นะครับ ช่วงหน้าก็ เราจะทำที่เก็บของน่าจะเป็นช่องตรงนี้นะครับ ทำที่เก็บของช่องเดียว ไม่ได้เก็บอะไรเยอะใส่แค่กุญแจตัวเดียวครับ เอาไว้เปิดด้านข้าง อันนี้ด้านหน้าก็ใส่ฉากเอา เอาฉากธรรมดาเลยครับวาง เพื่อที่จะเอา ตัวด้านหน้ามาประกบแล้วเจาะรูยึดเลยนะครับ ด้านข้างผมทำสูงประมาณ สี่สิบกว่าเอง ประมาณ สี่สิบสอง ครับ ด้านหน้า ด้านหลังก็น่าจะ สี่สิบ ข้างหลังเอาให้เสมอกัน อันนี้เรากำลังทำ ซุ้มอยู่นะครับ ซุ้ม ช่างช่างป๊อปวันนี้ทำ เพิ่งเพิ่งตื่นครับช่างเลยเพิ่งเพิ่งสาง เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ โปรเจกต์นี้เพราะว่า ทำกันเอง ไม่ค่อยมีเวลามาทำเพราะว่าได้ ต้องไป ทำไร่มันด้วยนะครับ ช่วงนี้มันกำลังขึ้นราคา อยู่แถวบ้านผมกำลัง อยู่ราคาสองบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับ ที่อื่นราคาขนาดไหนเม้นบอกด้วยนะครับ
เราไปติด
อยู่ศรีสะเกษสองบาทยี่สิบห้าตังค์
เราเราติด
Biết rồi.
เดี๋ยวเรา
นี่ครับกันฝุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราใส่กัน ตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลามาแล้วเกือบเดือนหนึ่ง แล้วก็ โปรเจกต์ประกอบโครงก็ยังไม่ได้อันนี้เลย รอประกอบเสร็จนะครับ ใครที่รอชม อาร์ ที เก้าสิบ เรายังทำไม่เสร็จอันนี้ เราก็ทำเทเลอร์ไปก่อน ทำโค้งนะครับ นี่เบบนี่นะครับเบรกเส้นเบบเรางอไว้แล้วค่อยมาทำโค้งเอา
นี่มิจินี่
เดี๋ยววันนี้เรา ดูกันไปคร่าวๆก่อนนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาเลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชม อี พี ต่อไปนะครับ เพราะว่าใกล้จะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกรอบ วันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ